มันจะมีห้องเย็นในธรรม มันมีรู้ ไอ้ตัวรู้นี่แหละ มันรู้แล้วไปถ้ามันไม่รู้รู้เดินทางเนี่ยตายเลย รู้ มีสิ่งที่ถูกรู้กับผู้รู้และสิ่งที่ถูกรู้จะเดินทางผู้รู้ก็เดินทาง สิ่งที่ถูกรู้กับผู้รู้ มันเป็นวิญญาณรู้แจ้ง ผู้รู้แจ้งแล้วก็ เดินไปมาเพื่อจะไปรู้แล้วจะไปรู้แล้วก็ไป รู้จำไป รู้คิดเป็นสังขารรู้จำเป็นสัญญา รู้แจ้งเป็นวิญญาณรู้ยึดเป็นอุปทานรู้อยากเป็นตัณหา รู้สักแต่ว่ารู้เป็นสัจธรรม รู้สักแต่ว่ารู้รู้นอกรู้ในไม่ถือนอกไม่ถือในถ้าถือนอก แล้วยึดใน ยึดในถือนอกถือนอกยึดในถือนอกยึดนอก ถือรู้ยึดรู้ เพราะรู้มันจะเดินทางกลับไป รู้ไปรู้ไป มันรู้มันจะไปนะ รู้ไปไม่มีอะไรจะเอาเนี่ย ถ้ารู้เราเข้าใจว่าเรารู้เราเป็นผู้รู้เราเป็นผู้ถือรู้เราเป็นผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ยโดนเลย มีรู้ก็ติดรู้ยึดรู้ถือรู้หลงรู้ รู้สักแต่ว่ารู้ สักแต่ว่ารู้มันจะไป รู้แล้วก็ไปรู้แล้วก็ไปรู้แล้วก็ไป รู้มาเพื่อจะไปมาเพื่อจะไปมารู้มาเข้ามาแล้วไป แล้วก็รู้ต่อไปรู้ต่อไปรู้ต่อไปรู้แล้วก็จำรู้ไอ้จำก็ไปรู้ก็ไป ผู้รู้ก็ไปสิ่งที่ถูกรู้ก็ไป ไม่ใช่ว่า สิ่งที่ถูกรู้ แล้วไม่ใช่ผู้รู้จริงผิด มันจะมีห้องเย็นในธรรม มันมีรู้ ไอ้ตัวรู้นี่แหละ มันรู้แล้วไป ถ้ามันไม่รู้รู้เดินทางเนี่ยตายเลย รู้ มีสิ่งที่ถูกรู้กับผู้รู้และสิ่งที่ถูกรู้จะเดินทางผู้รู้ก็เดินทาง สิ่งที่ถูกรู้กับผู้รู้ มันเป็นวิญญาณรู้แจ้ง ผู้รู้แจ้งแล้วก็ เดินไปมาเพื่อจะไปรู้แล้วจะไปรู้แล้วก็ไป รู้จำไป รู้คิดเป็นสังขารรู้จำเป็นสัญญา รู้แจ้งเป็นวิญญาณรู้ยึดเป็นอุปทานรู้อยากเป็นตัณหา รู้สักแต่ว่ารู้เป็นสัจธรรม รู้สักแต่ว่ารู้รู้นอกรู้ในไม่ถือนอกไม่ถือในถ้าถือนอก แล้วยึดใน ยึดในถือนอกถือนอกยึดในถือนอกยึดนอก ถือรู้ยึดรู้ พอรู้มันจะเดินทางกลับไป รู้ไปรู้ไป มันรู้มันจะไปไหม รู้ไปไม่มีอะไรจะเอาเนี่ย ถ้ารู้เราเข้าใจว่าเรารู้เราเป็นผู้รู้เราเป็นผู้ถือรู้เราเป็นผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ยโดนเลย มีรู้ก็ติดรู้ยึดรู้ถือรู้หลงรู้ รู้สักแต่ว่ารู้ สักแต่ว่ารู้มันจะไป รู้แล้วก็ไปรู้แล้วก็ไปรู้แล้วก็ไป รู้มาเพื่อจะไปมาเพื่อจะไปมารู้มาเข้ามาแล้วไป แล้วก็รู้ต่อไปรู้ต่อไปรู้ต่อไปรู้แล้วก็จำรู้ไอ้จำก็ไปรู้ก็ไป ผู้รู้ก็ไปสิ่งที่ถูกรู้ก็ไป ไม่ใช่ว่า สิ่งที่ถูกรู้ แล้วไม่ใช่ผู้รู้จริงผิด ผู้รู้ก็จะไปด้วยสิ่งที่ถูกรู้ก็จะไปด้วยทั้งรู้และผู้รู้ก็ผิดหมดเลย จึงรู้สักแต่ว่ารู้ รู้มันจะไปรู้เพื่อไปรู้เพื่อจะไปไม่ใช่รู้แล้วถือว่าเรารู้ ถ้ารู้เป็นอุปทาน ถ้ารู้ เราไม่รู้ว่ารู้ก็คืออวิชชา รู้ว่ารู้คือวิชารู้แล้วยึดรู้ถือรู้เป็นอวิชชา รู้อวิชชา และรู้วิชาวิชาก็ไปอวิชชาก็ไป รู้ว่ารู้ก็ไปรู้ว่าไม่รู้ก็ไป รู้ว่าไม่รู้รู้ว่ารู้ก็ไปทั้งรู้แล้วรู้รู้ว่าไม่รู้แล้วรู้ว่ารู้ก็ไปทั้งหมดมันเดินทางหมด เดินทางไปไหน มันไปเพื่อมันมาเพื่อจะไป มาปุ๊บพอรู้ว่ามาปุ๊บไปปุ๊บเลย อ๋อมันเข้ามาแล้วเข้าอะไรเข้ารู้ รู้อะไรรู้ว่าป่ารู้ว่าเย็นรู้ว่าฉ่ำรู้ว่า เงียบรู้ว่าสงบรู้ว่า รู้ไปเลยรู้ทางจมูกใช่ไหมกิน รู้ว่าฉ่ำ รู้ทางตาไปรู้ทางหูอาจารย์เสียงอะไร รู้ทางสงบ ถ้ารู้เพื่อจะไปถึงจะถูกถ้ารู้ว่าเรารู้แล้วถือว่าเรารู้อยู่เป็นอุปทาน ไม่มีผู้รู้ไม่มีสิ่งที่ถูกรู้ไอ้ผู้รู้ก็จะเดินทางมาเพื่อจะไปรู้อ่ะมาเพื่ออะไรมารู้เห็นไหมเข้ามารู้มูรู้ไป รู้เพื่อจะไปต่อไป แล้วผู้รู้ก็ไปผู้ถูกรู้ก็ไป แล้วผู้ถูกรู้ก็ไม่มีผู้รู้ก็ไม่มี ไอ้ ส่วนมากครูบาอาจารย์ก็จะสอนว่า ให้ยึดรู้ไว้เห็นไหมให้ถือรู้ไว้ที่หลวงตาเขาบอกไงเคยได้ยินหลวงตาว่าไหม
ครับ
ให้ดูที่จิตให้ดูที่จิตเอ้ามันก็ดูที่มันก็ไปถือจิตมาเป็นเราอยู่อ่ะ ก็ยังมีเราไปถืออยู่แล้วมันจะไปวางอะไร เอาอยู่ในใจอย่างเดียวอย่าไปอย่าส่งออกจะส่งออกก็ไปไม่ส่งออกก็ไป รู้ มันอย่างเงี้ย มันรอยใช่ไหมมันไปยัง เห็นแต่รอยก็ว่ากูเห็นแท้ๆนั่นรอยมัน กูเห็นรอยมึงไปแท้ๆแต่ว่า มึงไปแล้วแท้ๆกูก็ไปยืนยันว่าแท้ๆไอ้แนวบ้า นี่ที่จริง รอยเอากันก็ไปนี่รอยเขาเอากันไหมนี่รอยเขาไปเอากันไหมเขาไปยังพวกนี่ ไปไหนก็ไปอีกแหละมาเพื่อจะไปมาเพื่อจะไปไว้อย่างนี้ รู้ว่ามาเพื่อจะไป อันนี้แน่นอนกว่าเลย แน่นอนตรงว่ามันนอนแน่ แน่นอนตรงว่านอนแน่แน่เพื่อจะไป ไอ้ ตรงนี้สุดละ สุดตรงที่เรารู้น่ะถ้าไปถือว่าเรารู้โดนเลย ยังมีเราเป็นผู้รู้ยังไปยืนยันว่าเรารู้อ่ะเนี่ยเรารู้ในก้อนหินก้อนไม้เขายันเอาไว้ดูเห็นไหมยันเห็นไหมยืนยันไหมน่ะยันเลยน่ะ แล้วยันก็บ่ามึงไม่ผุพังมันเลยเนี่ยหาขวดมึงอ่ะ รู้ว่ารู้ก็จะไป รู้ว่าไม่รู้ก็ยังไปเลยไม่รู้ก็ไปรู้ก็ไปทั้งรู้และไม่รู้มันจะเดินทางไปเลย เพราะมันไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเพราะไม่รู้อะไรเป็นอะไรจึงอะไรในอะไรจึงผิดในอะไรอะไร ทั้งรู้และไม่รู้เหมือนน้ำมันจะไปอย่างเงี้ย เนี่ยมันเดินทางเพื่อจะไป เราจะรู้ก็ตามไม่รู้คำว่าเราจะรู้ก็ตามเราจะไม่รู้ก็ตามแม้แต่คำว่าเราก็ไปว่าแม้แต่คำว่าไม่ใช่เราก็ไป คำว่าเราก็เพียงสักแต่ว่า เราจักเราคืออะไรแล้วเราคืออะไรจักแล้ว จักแล้วคือไงว่าเรานี่แหละเป็นคนนี่แหละกูเป็นพระกูว่าใหญ่ ถึงถือคือจะไป แล้วไม่ต้องปล่อยวาง จะปล่อยไงมันไปแล้วจะไปปล่อยมันยังไงเนาะ ไอ้แต่จริงเคยตดไหม จะไปปล่อยตดหรือว่าตดไปแล้ว เพียงแต่รู้ว่าตดไปแล้วจะบอกว่าปล่อยว่ะ คือมันไปแล้วจะไปปล่อยทำไมอ่ะใช่ไหม ครับแต่คนบอกปล่อยวางไปวางทำไมมันไม่มีถือแล้วจะวาง มันมาเพื่อจะไปว่ะ เหมือนคนบ้า ไม่ใช่
โอ้จ้ะ ชัดใจเลย
มาเพื่อจะไปว่ะ เนี่ยรู้ก็เหมือนกันรู้สักแต่ว่ารู้แต่คำว่าเราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นบ่ว่ายึดเลย
ไม่ต้องกักต้องเกิกอะไรเลยครับ
ถ้าเรารู้เราเป็น
รู้เพื่อจะไปอย่าง
รู้ว่าจะไป จำก็จะไปใช่ไหมรู้จะไปจำจะไป
ครับ
และปรุงแต่งไปไหม
ไป
ปรุงแต่งคือสังขาร ไอ้รู้คือวิญญาณไอ้จำได้คือสัญญา สุขทุกข์คือเวทนาใช่ไหมรู้ว่าสุขทุกข์ แล้วรู้ว่ารูปเห็นไหมรูปนี่เห็นไหม รูปน้ำรูปดินรูปสีเขียวรูปป่าอรัญเยไป อรัญญะไปน้ำไป ก็รู้ไงรู้ว่ารูปนี่คือรูปรูปนอกรูปใน ไอ้รูปนอกในยกมืออย่างงี้ก็ไป โอ้ยนี่ก็ซึกหลอซึกหลอดูเสียงน้ำเห็นไหม น้ำไหลมานี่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  นึง นี่รอยเสือหรือหมี เสือปลาไหม เสือปลาไหม
ครับเสือ
เสือปลาไปยัง
ไปแล้วครับ เหลือแต่ร
<laughs> สงสัยไปยืนยันนี่ไปยืนยันดิเขาจะอยู่
อยสัญญา
เนี่ยเห็นไหมรอยสัญญาใช่ไหม
รอยเสียลื่น
แล้วคนไปยืนยันไหม
ยืนยันรอยสัญญา
ยืนยันยันมันกับยันเพื่อจะเดิน
ยืนยันของที่ไม่มี
ใช่ใช่ ไปยืนยันสิ่งที่มันไม่มีตัว
โอ้มัน ครับ
และตัวมันก็ไม่มีเดี๋ยวมันก็สลายไป
มันไปแล้ว
เห็นไหมตัวมันก็ไปแล้ว
เอาเราจะไปถืออะไรได้มันไปหมดแล้ว
พอกระจัด จัด ยิ่งอธิบายยิ่งโง่ท่านหนึ่งยิ่งอธิบายยิ่งผิด
ครับ
อธิบายก็พยายามจะยืนยันให้มีตัวใช่ไหม
ครับพยายามให้มีเรา
เรา
จะมียังไงมันไปแล้ว
ใช่เรารู้เราเห็นเราเข้าใจ เหมือนแต่ชิ้นไปยืนยันกับยายนมเนี่ยมันดังยังนี้ยังนี้ยันเดี๋ยวแต่ยายชิ้นก็ยันยายนมก็ยันแต่ชิ้นหัวทิ่ม
โธ่ เข้าใจเข้าใจ โอ้นั่นยันแท้ครับอันนั้นของแท้
ยันเลย นอนยันยืนยันเดินยันก็บ้าใหญ่
แต่ยันพรมตอนนั้นหงายทองอันนั้นยันมีตัว
ใช่ใช่ ที่จริงมันไปแล้วไงถือตัวก็ไปแล้ว
ไปแล้ว
พัดเครื่องก็ไปแล้วที่ล่ำเขาก็น้ำแตกแล้วก็ไปแล้ว
ไว้มีที่นะครับ
ว้ายมีที่แล้ว
ขยัน ขยันโครมเองหงายท้องมันก็ไปเลย
ไปแล้วไปแล้ว
มันไม่อยู่ยันตลอดหรอก
พอตีนก็หนาเองก็ไปแล้วว่างั้นเถอะ
ครับ
ตีนก็หลังเองเอวเอง
ไปเลย
หน้าอกเองก็ไป
ลมหัวถิ่มหัวต่ำมาแป๊บเดียวก็ไปเลย
ไปแล้วไปแล้ว
มันไม่เคยย้ำต่ำย้ำต้น
ไปยืนยันกับคนบ้าไง้ที่เราไปเป็นทิฏฐิไงไป
โอ ย
มันเห็นชัดจริง
ยืนยันเป็นทิฏฐิเป็นทิฏฐิปาทาน
เอาไว้ตัวไปยืนยันเป็นตัวที่ทิ้งหมดเลย
เป็นอัตตาแบบมาว่ากู
มึงจะรู้อะไรเท่ากูเนี่ยกูยืนยันแล้ว
ตัณหาของกู ทำเมียมันสักไหนไม่แบให้ดีๆมึงเป็นเมียต้องยอมอย่างเดียวดิ
โอ
กูจะเย็ดต้อนไหนมึงก็ให้กูเอาซะมึงอย่าไปทะลึ่งมึงอย่าไปทำเป็นหนีขาอยู่มึงจะให้คนอื่นเย็ด
มึงเป็นเมียกูกูต้องเอาได้วะนี่
ไม่มึงจะให้คนอื่นเอานี่กูไม่ได้นี่
โอ้
ดูบ้าใหญ่บ้าใหญ่ไม่เลย
โอ้
ไอเดียวบ้าใหญ่นี่
โอ้โอ้โอ้
เอาบ้าใหญ่เฮ้ยบ้าใหญ่เฮ้ยบ้าใหญ่เฮ้ย
ไปไป
โอ้ย ถ้ารู้จริงๆแล้วมันถือไม่ได้
ยันนอนยัน มันไม่มีอะไรจะ
ว่ากูตูกูรู้เบิกบานอีกเบิกบานเลยไปตำหนามตึกๆอยู่ยังมีกูจำ
ครับ ไม่ใช่อย่างงี้ต้องอย่างงี้โอ้โหตัวตนเสร็จเต็มๆเลยครับ
ไม่
มันไปหมดแล้ว
ไปเมื่อไหร่ ไปถือได้ยังไง
เอ้าท
ตัวรูปมันก็ไปแล้ว
ำไม ไปยืนยันอันไปหมดแล้ว
ยืนยันก็ไปรอยตีนหมาตีนอะไรอีกไปแล้ว ตัวมันก็ไปแล้วตัวมันก็เสื่อมสลายใช่ไหม มันเมื่อก่อนมันเกิดมันก็ออกจากรูแม่มันใช่ไหม
ครับ
พอใหญ่ขึ้นมามันก็กินนู่นกินนี่ฉี่ออกไปแล้ว เดี๋ยวมันก็จะต้องลงดินไปแล้ว โอ้ยังไปยืนยันอยู่ว่าเสือแท้ๆเห็นแก่ตามันไม่ตีนมันลอยแท้ๆไปยืนยันรอยตีนมันโอ้ เปล่าเลยไปยืนยันมันจะมีตัวตนกัน หาตัวตน ไปดูแค่ตรงนี้นี่
ครับอันนี้ครับมันอาบตรงนี้แหละครับอาจารย์มันไม่มีคน
นี่ดอกกระทือดงเห็นไหม ขวดแก้วก็เยอะ